ผิงจะทำอะไรคะ
จะทำ บ้านของหมาพร้อมกับ บ้านของคนเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
และบ้านหมาก็จะอยู่ในบ้านคนด้วยค่ะ
อ๋อ คือเลี้ยงหมาในบ้าน
แต่ว่าจะมีบ้านของมันด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าอยู่จังเลยบ้านของใครเอ่ย
มีเตียงใหญ่ เป็น
หลังคานี่คือบ้านของใคร
หลังคานี้คือบ้านของหมา
อ๋อ บ้านของหมา
เดี๋ยวเราจะทำไซเดอร์สำหรับน้องสองคน ก็คือ จิตลิศกับ ลีล่า ตอนนี้หนูก็ยังทำตรงที่เป็นส่วนของ ตู้เสื้อผ้า
ตรงนี้เป็นส่วนของอะไรคะ ห้องอาบน้ำหรือสระน้ำคะ
อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำส่วนตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋อ มีตู้เสื้อผ้าด้วย กำลังทำตู้เสื้อผ้าอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาตามดูกันต่อค่ะ แล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ พี่ก็ยังอาบน้ำ
อ๋อ พี่กำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ ตอนนี้ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อว่า พี่มาสเกล
มัสเกลกำลังอาบน้ำอยู่ บ้านนี้มีกันอยู่กี่คนคะ
อยู่กันหลายคนค่ะ
มีใครบ้างคะ
มีน้องสองคนเป็นน้องผู้หญิงชื่อว่า ลีล่ากับมีล่า
ค่ะ
น้องคนหนึ่งก็ยังเล่นไซเดอร์ส่วนอีกคนก็ยัง อ่านหนังสือกับแม่
คนนี้ชื่ออะไรคะ
คนนี้ชื่อว่าลีล่า คนนี้ชื่อว่ามีล่า
ลีล่า อ๋อ คนนู้นมีล่า
แล้วนี่ก็คือคุณแม่
คุณแม่
คุณแม่ชื่อนิ่งหน่อง
นิ้งหน่อง
แล้วอีกคนหนึ่งที่เป็น เด็ก ที่เป็นลูกก็ยัง เล่นกับหมาอยู่
อ๋อ นี่บ้านนี้มีหมาด้วย
เป็นหมามีลูกแล้วนะ ตรงนี้นี่ไงลูก
ค่ะ คุณพ่อทำอะไรอยู่คะ
คุณพ่อก็ยังอ่านหนังสือพิมพ์
อ๋อ ไหนขอดูหนังสือพิมพ์คุณพ่อหน่อยค่ะ
นี่
อ๋อ กำลังอ่านหนังสือพิมพ์
และนี่ทานของลูก
อ๋อ ลูกคนเล็กอ่านนิทานอยู่นะคะ เพื่อน
และนี่ก็เงิน
ๆ เงิน ไม่ทำอะไรคะเงิน
ไว้จ่าย100 บาท
อ๋อ 100 บาท นี่คืออะไรคะตู้
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ไหนขอชมตู้เสื้อผ้าหน่อยสิคะ โอ้ เสื้อผ้าเพียบเลยนะคะ
นี่ห้องอาบน้ำมีน้ำอยู่ด้วย เป็นบล็อกใส
มีน้ำ บล็อกใส มีน้ำอยู่ด้วยค่ะ
อ้าว <laughs> หนูอยากเล่นไซเดอร์จังอึ๊บเอ๊ะเอ๊ะ พี่ช่วยหน่อย โอเค ขึ้นอย่างนี้นะน้องมานี่พี่อุ้ม วิ <laughs> วิ ก็สนุกดีนะน้อง วิ <laughs> น้องเล่นไปเดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ ลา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  เปิดตู้เสื้อผ้าหน่อยอุ้ย เอาไม่ถึงตู้เสื้อผ้าใหญ่จริง เปลี่ยนชุดเรียบร้อย พ่อคะ เกือบถึงเวลานอนแล้วหนูขอ นอนก่อนนะคะ น้องอ้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพ่อขอไปอาบน้ำแป๊บเดี๋ยวแม่จะอ่านนิทานให้ฟังนะ โอเคพ่ออาบน้ำเสร็จแล้ว แล้ว ลูกอีกคนนะคะหนูอาบเสร็จแล้วค่ะ แล้ว ก็ห้อง น่ะ มะลิอยู่ไหนเหรอจ๊ะ
เขาเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชุดนอนนะคะไหนถ้าเป็นชุดอยู่บ้านเป็นยังไงคะ
คิดอยู่บ้าน
ใช้ชุดอยู่บ้านเป็นยังไงคะ อ๋อหมุนมาอีกด้านหนึ่งเปลี่ยนเป็นชุดนอนค่ะอ๋อชุดนอนค่ะเพื่อนๆ
แล้ว มาลิมายัง
หมาชื่ออะไรคะเนี่ยเลี้ยงหมาด้วย
มาชื่อว่า จุดกับขาว
จุดกับขาวไหนขาวไม่เห็นขาวเลยค่ะ
ขาวอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ไหนขอดูขาวหน่อย
เป็นลูกหมา
ไหนคะ
ขาวยังเล็กอยู่
อ๋อ
หนูขอไปอาบน้ำแป๊บนึงนะคะได้เลย จ้า มะลิค่ะฟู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  เปิดกัน แล้วก็เปลี่ยน
ค่ะเปลี่ยนชุดนอนเหรอคะ
อีก ไปนอนกันเถอะเดี๋ยวแม่อ่านนิทานให้ฟังนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หนูจะไปเล่นกับหมาค่ะ นอน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หนูขอไปเล่นกับน้านะคะ ได้เลยจ้า เอ้าหมาออกมามา เดี๋ยวหนูพาไป เอ๊ะ มาข้างนอกมาเล่น ป้องหมา ป้องขาวป้องจุด <laughs> สนุกดี เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เด็กเด็กเข้ากรงได้แล้วจ้า เปิด เฮ้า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 โอ้โห มายืนน่ารักอยู่ข้างหน้าบ้านเลยนะ สงสัยจะน่ารักที่สุดเลย เอ้ย เอ้า ขาว เปิดกล้องหน่อย <laughs> พวกเธอร่าเริงจริงๆ อุ้ย ตกลง <laughs> ฮ่าฮ่า อึ๊บ ไปเข้านอนกันเถอะ อึ๊บ ก็มี มี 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 ก็มี บ้านใต้ทะเล 100 ชั้น จบ สวัสดีค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิปนี้สำหรับผิงผิงบล็อกต่อ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ